ตามติดชีวิตผักบุ้งนะครับ หลังจากที่ เราลงเมล็ดผักบุ้งไปนะครับ น่าจะประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็ แตกออกมาแล้วนะครับ ผักบุ้งจีนครับผม ส่วนวงล้อนี้นะครับก็จะเป็น ผักกวางตุ้งนะครับ ตอนแรกเป็นต้นตะไคร้นะครับ เรารื้อต้นตะไคร้ออกนะครับ แล้วก็ เอาเมล็ดผักกวางตุ้งนะครับ มาโรยแทนนะครับ กำลังเกิดเลยครับผม ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาว ผักชีครับ เกิดไม่ค่อยเยอะนะครับ เมล็ดพันธุ์น่าจะ มีปัญหา อาจจะต้องเอาเมล็ดพันธุ์มาโรยเพิ่มนะครับ ทั้งหมดก็ 4 แปลงนะครับ 1 2 3 4 เผักกวางตุ้งอายุ 10 วันแล้วครับ ผักบุ้งจีนนะครับ อายุ 10 วันเช่นกันครับผม กำลังเจริญเติบโตครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับ อายุประมาณ 40 วันครับผม ตอนนี้ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ เริ่มโต สำหรับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับผม ผักสวนครัวล้อกินได้นะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถปลูกผัก ไว้กินเองได้ก็ ช่วยประหยัดนะครับ ค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สารเคมีนะครับ เพราะว่าผักที่เราปลูกเองนะครับ ก็จะปลอดสารเคมี เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ผักกวางตุ้ง 2 สัปดาห์แล้วครับ เริ่มโตแล้วนะครับ ผักบุ้งจีนก็เช่นกันนะครับ 2 สัปดาห์เช่นกันครับผม ผักกาดขาว 40 กว่าวัน น่าจะเริ่ม ทยอย นำไปกินได้แล้วนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับ ส่วนผักชีนะครับ ไม่ค่อยเกิดนะครับ เนื่องจากว่า เมล็ดน่าจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักน้ำเต้านะครับ พอดีมีเมล็ดพันธุ์มานะครับ ก็เลยนำมา ปลูกแซมนะครับ ในแปลงผักที่เรามีนะครับ ลองปลูกดูว่า ผลที่ได้รับจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ เก็บมากินหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เหลือนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ อยากจะนำไปปลูกนะครับ ก็ จะได้แบ่งให้นะครับ กำลัง แตกออกมานะครับ กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาครับผม อีกไม่นานก็คงจะ โตกว่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับผม น้ำเต้านะครับ เอาเมล็ดออกแล้วอย่าทิ้งนะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผม จะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย